สวัสดีครับลูกศิษย์ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ ยี่สิบเอ็ด วันติวกฎหมายสอบราชการติวพลิกชีวิตพิชิตข้อสอบราชการนะครับกับ totur พี่ LeeThang วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับที่เราจะได้มาติวกฎหมายกันเมื่อวานนะครับ recap นิดนึงก็คือเป็นการติวกฎหมายเกี่ยวกับพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ totur ได้พูดถึง ราชการการบริหารราชการของประเทศไทยแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับก็คือส่วนแรกเป็นส่วนราชการส่วนกลางส่วนที่สองเป็นราชการส่วนท้องถิ่นเอ้ยส่วนภูมิภาคก่อนนะครับและส่วนที่สามเป็นราชการส่วนท้องถิ่นนะครับ สามส่วนราชการนี้นะครับก็ใช้หลักการใช้อำนาจในการปกครองเนี่ยต่างกันอันแรกถ้าเป็นราชการส่วนกลางจะใช้การรวมอำนาจเรียกภาษาอังกฤษว่า centralization นะครับ centralization totur จะเน้นหน่อยเพราะว่ามันออกข้อสอบทุกทุกที่เลยนะครับออกอย่างนี้เลยนะอันที่สองนะครับก็คือเอ่อการบริหารราชการส่วนภูมิภาคอันนี้จะใช้หลักการใช้อำนาจก็คือการแบ่งอำนาจมาจากส่วนกลางนั่นเองภาษาอังกฤษคือ decentralization นะครับ แล้วส่วนที่สามก็คือบริหารราชการส่วนท้องถิ่นอันนี้ จะใช้หลักของการกระจายอำนาจ การกระจายอำนาจก็คือท้องถิ่นสามารถปกครองตนเองได้ แนวคิดเป็นแบบนั้นนะครับก็ภาษาอังกฤษก็คือ decentralization นะครับ centralize deconcentralize แล้วก็ decentralization จำให้ได้นะครับอันนี้ออกข้อสอบทุกปีจากนั้นนะครับ totur ก็ได้พูดถึง ราชการส่วนกลางว่ามีลักษณะอย่างไรแบ่งเป็นสำนักนายกแบ่งเป็นกระทรวงแบ่งเป็นกรมอย่างไรการจัดตั้งการโอนการรวมเป็นอย่างไรนะครับก็ ใช้พระราชบัญญัติหรือใช้พระราชกฤษฎีกาหรือใช้ กฎกระทรวงในการจัดตั้งแบ่งส่วนราชการต่างๆ totur ได้พูดไปในครั้งที่แล้วหมดแล้วนะครับใครที่มาดูไลฟ์ครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ถ้าดูย้อนหลังไม่เจอนะครับให้ไปดูที่ใน YouTube นะครับก็คือ LeeThang Channel นะครับ totur ได้จัด category ไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการติวพระราชบัญญัติ ระเบียบบริหารราชการ แผ่นดินระเบียบบริหารราชการแผ่นดินต่อนะครับก็จะมาพูดถึง ราชการส่วนกลางว่าแบ่งส่วนราชการอย่างไรบ้างแล้วก็มีใครบ้าง ทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับวันนี้เราจะลงลึกในส่วนของราชการส่วนกลางนะครับไปไปกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ อันดับแรกนะครับ ในการบริหารราชการส่วนกลางนั้นนะครับ ก็แบ่งออกเป็นนะครับเป็นสำนักนายกรัฐมนตรีเดี๋ยว totur ให้ดูภาพโครงสร้างย้อนหลังอีกทีหนึ่งนะอ่าอย่างนี้นะครับ ราชการส่วนกลางนะครับก็แบ่งออกเป็นอย่างนี้นะครับเป็นสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีกระทรวงมีทบวงต่างๆแล้วก็มีกรม นะครับที่ไม่ได้สังกัดสำนักนายกหรือกระทรวงหรือทบวงอะไรต่างๆนะครับแล้วในสำนักนายกก็จะมีกรมต่างๆมีทบวงในกระทรวงก็จะมีกรมนะครับทบวงเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะครับตรงนี้ไม่มีแล้วนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแต่สำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงแล้วก็กรม นะครับแล้วก็มีหน่วยงาน เทียบเท่ากรมตรงนี้ เพราะฉะนั้นวันนั้นเออวันนี้นะครับเราจะมาศึกษา ตรงนี้นะครับก็คือสำนัก นายกรัฐมนตรีแล้วก็มาศึกษากระทรวงแล้วก็มาศึกษากรม นะอาจจะได้ยินเสียงฟ้าร้องนิดนึงนะครับตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยเนาะถ้าสัญญาณเน็ตขาดไปก็ก็เป็นเรื่องของฟ้าฝนนะครับไม่เป็นไร totur ก็จะสอนไว้อย่างนี้อะไรก็จะมาเอ่อทำให้ เอ่อของ ทำให้การสอนของเราเนี่ยขาดช่วงไปไม่ได้นะครับ อ่านะครับ อ่าเราไปดูกันเลยนะครับโครงสร้างนะครับ ในสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ คนที่ใหญ่ที่สุดนะ อ่าให้ลองทายดูว่าเป็นใครนะครับในสำนักนายกรัฐมนตรีก็แน่นอนครับอันนี้ก็เป็นนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดนะครับในสำนักนายกรัฐมนตรีชื่อเขาก็บอกนะครับ รองลงไปนะครับก็มีรองนายก รัฐมนตรี ใครจดได้จดนะครับตาม totur ไปเลยนะครับแล้วในกฎหมายเขาก็บอกว่าอาจจะมีก็ได้ อาจจะมีหมายถึงว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ รองนายกรัฐมนตรีนี่อาจจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะ ในกฎหมายเขาเขียนไว้แบบนั้นนะครับแต่ที่จริงมันก็มีนะมี มีเยอะด้วยนะครับนายกทำงานคนเดียวไม่ได้ คนที่สามครับตำแหน่งที่สามก็คือรัฐมนตรี รัฐมนตรี ประจำสำนักนายก ประจำสำนัก นายก รัฐมนตรี คนนี้นะครับอาจจะมีก็ได้ นี่อาจจะมีก็ได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ อันนี้ก็คือทีมของนายกนะ ทีมของนายกนอกจากจะมีรองนายกมีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกแล้ว นายกก็สามารถที่จะ แต่งตั้งนะครับผู้ทรงคุณวุฒินี่ นี่ว่าผู้ทรงคุณวุฒิ เข้ามาเพื่ออะไรครับเพื่อหนึ่งนะครับเป็นที่ปรึกษา ให้กับนายก นี่นะครับก็คือก็จะมีประธานที่ปรึกษา ประธานที่ปรึกษา หรือมีที่ปรึกษา หรือมีคณะ ที่ปรึกษา อาจจะทำเป็นกลุ่มคณะก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือทีมนายกนะครับ สำนักนายก ในสำนักนายกรัฐมนตรีก็แบ่งหน่วยงานออกเป็นสองหน่วยงานสอง สอง สองหน่วยงานหลักใหญ่ๆ ก็คือหน่วยงานที่หนึ่ง เรียกว่าเป็นหน่วยงาน นี่ครับ เป็นสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี แล้วก็เป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรี เรามาดูอันดับแรกก่อนนะครับก็คือสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับมีใครบ้างนะครับ อ่าคนแรกนะครับผู้บังคับบัญชาสูงสุด ในสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็คือปลัดสำนักนายกไงครับ ปลัดสำนัก นายก นะครับคนที่สองรองลงไปก็คือเป็นรองปลัด สำนัก นายก คนที่สามนะครับ ก็คือผู้ช่วย ปลัด สำนัก นายก นี่ครับ นี่ก็คือผู้บริหารที่อยู่ในสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เอ้ยแล้วแล้วสำนักงานปลัด สำนัก สำนักงานปลัดสำนักนายกนะครับทำอะไรนะครับหน้าที่ของเขาก็คือหนึ่ง บริหารนะครับ ราชการ ทั่วไปเนี่ย ของสำนัก ของสำนักปลัดของสำนักนายกครับ คล้ายๆอันนี้ก็คือเป็นคล้ายๆกับเป็นแม่บ้านแหละ นะบริหารราชการทั่วไปของสำนัก นายก และนะครับ หน่วยงานที่ครม.เนี่ย ไม่ได้ กำหนด เอ่อไม่ได้กำหนดให้ กรมใด นะครับ หมายถึงว่า เอ่อมันจะมีมันจะมีกรมบางกรมที่ครม.เนี่ยไม่ได้กำหนดให้กรมใดเนี่ยในสำนักนายกตรงเนี้ย นะไม่ได้ให้กรมใดกรมหนึ่งเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบโดยตรงเพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นแม่บ้านนะครับของสำนักนายกก็ จะให้อยู่ภายใต้การบริหารงานของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี นะครับ เข้าใจเนาะอันที่สองนะครับ ทำอะไรอีกสองก็คือสามารถกำกับ และเร่งรัด กำกับเร่งรัด งานนะครับของส่วนราชการ ใน สำนัก นายก ได้เลยนะยกเว้น ยกเว้นนะครับอันนี้ยกเว้น ยกเว้นอะไรยกเว้น ส่วน ที่ ขึ้นตรง ต่อนายก อ่าก็คือยกเว้นหน่วยงานทางขวามือนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปพูดกันนะครับเราจะไปพูดกัน ต่อไปอันนี้ก็คือเป็นสำนักงานปลัด สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็คือเป็นเลขาของสำนักงานนั่นแหละเป็นแม่บ้านนะครับต่อไป หน่วยงานที่ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี totur แบ่งให้เป็นแบบนี้นะครับหน่วยงานหลักก็คือสี่หน่วยงานข้างบนแล้วก็จะมีหน่วยงานย่อยอีกหลายหน่วยงาน ซึ่ง totur ยกมาให้ดูเป็นตัวอย่างแค่นี้ที่จริงมันมีเยอะกว่านี้นะครับให้เราไป ค้นใน Google นะครับถามอากูดู <laughs> คือ Google นะครับ อ่ะมาดูอันดับแรกนะครับที่ต้องมีเลยก็คือ ขีดแบบนี้ก่อนนะ นะครับ ก็คือสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรี อันนี้ก็คือเป็นเลขาธิการ ก็คือคล้ายๆกับเป็นสำนักงานของท่านนายกนั่นแหละเพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีนั่นนะครับมีงานเยอะเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีสำนักงานเลขา ของนายกอยู่ ใครเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดในสำนักงานนี้นะครับก็จะ ก็คือ คนคนนี้ครับ ก็คือเลขาธิการ โอ้เขียนไม่สวยเลยลายมือ totur ไม่ดีเลยอ่ะ <laughs> ลายมือไม่สวยเลยทำไงดี เอาเอาปากกาตัวเล็กนิดนึงเนาะ เอออย่างนี้โอเคไหม เห็นไหมอ่ะ เห็นเนาะเห็นเนาะ เลขาธิการ นายกรัฐมนตรี นะครับ รองลงไปนะครับ ก็ต้องมี เมื่อมีเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแล้วก็ต้องมีรองเลขาธิการ นายก รัฐมนตรีรองก็มีสองรองนะรองแรกก็คือรองเรียกว่าฝ่ายการเมือง เพราะนายกก็คือมาจากการเลือกตั้งใช่ไหมเพราะนั้นก็ต้องมีฝ่ายการเมืองนะครับ รองคนที่สอง มีอีกนะครับก็คือ รองเลขาธิการ นายก ฝ่าย ลองทายดีครับฝ่ายบริหาร อ่าเดี๋ยวเขียนใหม่นะ เอาใหม่เอาใหม่ รองเลขาธิการ นายก ฝ่ายบริหาร นะครับ แล้วมีอีกคนนึงนะครับก็คือ ผู้ช่วย เลขาธิการ นายกรัฐมนตรีคนนี้อาจจะมีก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้น ในสำนักงานเลขาธิการนายกก็คือท่านเลขาเรียกว่าเลขาธิการนายกก็จะมีรองสองรองก็คือรองฝ่ายการเมืองและรองฝ่ายบริหาร และอาจจะมีผู้ช่วยเลขาธิการก็ได้นะครับ แล้ว สำนักงานเลขาทำอะไรล่ะ สำนักงานเลขาก็มีหน้าที่นะครับหนึ่งก็คือบริหาร ราชการ ที่เกี่ยวกับทางการเมือง เพราะนายกของเราก็เป็น นักการเมืองนะใช่ไหม อันนี้ก็คือสำนักงานเลขาธิการ ทีนี้นายกก็ใส่หมวกอีกหมวกหนึ่งนะครับนายกก็คือเป็นหัวหน้าคณะรัฐมนตรี เพราะฉะนั้น จำเป็นที่จะต้องมีสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีอยู่ในภายใต้การ กำกับดูแลของนายกนะครับเพราะฉะนั้น อันดับสองนะครับก็คือ เลขาธิการเหมือนกันแต่เป็นคณะรัฐมนตรี นะครับ อ่าเมื่อกี้อันนี้เป็นคณะรัฐมนตรีแต่เมื่อกี้เป็นนายกรัฐมนตรีนะ มีใครบ้างนะครับเป็นผู้บังคับบัญชา คนแรกนะครับ ก็คือ เลขาธิการ คณะ รัฐมนตรี คนที่สองนะครับ ใครเอ่ยลองทายสิ ก็คือรองเลขาธิการใช่ไหมครับ รองเลขาธิการคณะ รัฐมนตรี คนที่สามครับอลองทายสิใคร มีเลขาธิการมีรองเลขาธิการแล้วนะครับก็ต้องมีผู้ช่วยอ่าถูกต้องครับ ผู้ช่วย เลขาธิการ คณะ รัฐมนตรี คนนี้อาจจะมีก็ได้ อาจจะมีก็ได้หรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับ ทีนี้สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีทำอะไร หน้าที่ของเขาก็คือ เป็นการบริหาร ราชการ ออ ของราชการของอะไรครับคณะรัฐมนตรีใช่ไหมของครม.นะหรือสิ่งที่เกี่ยวกับรัฐสภา หรือสิ่งที่เกี่ยวกับงานในพระองค์ งานพระราชพิธีต่างๆนะครับ เนี่ย ที่บอกที่บอกว่ารัฐบาลรับช่วยจัดงานพระราชพิธีนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับอ่า เนี่ยก็คือจะอยู่ภายใต้การบริหารงานของสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับ ต่อไปนะ เมื่อนายกนะครับมีเลขาแล้ว นายกเป็นหัวหน้าคณะรัฐมนตรีแล้วก็ต้องมีสำนักงานอยู่ นายกนะจะต้องดูเรื่องของการพัฒนาคนพัฒนาข้าราชการเนี่ยอันนี้เรื่องของคน อันนี้เรื่องของคนนะครับ ก็จะอยู่ภายใต้ของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ วันนี้คนใหญ่สุด ก็คือ เลขาธิการกพล ตรงนี้ชื่อย่อของเขาก็คือกพลนะครับ ทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไรนะครับก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับบริหาร งาน ธุรการ ของเอ่อคณะกรรมการกพล นะ สำนักงานเหล่านี้นะครับก็จะทำในรูปแบบของคณะกรรมการเห็นไหมครับ ก็คือเป็นรูปแบบของบอร์ด นะเป็นรูปแบบของบอร์ดเพราะนั้น กรรมการก็จะมีโอ้หลายกรรมไม่มีหลายคนนะเมื่อกรรมการประชุมกันเสร็จนะเลขาธิการ ก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็นเลขาของของบอร์ดนั่นแหละก็จะ รายงาน ให้กับนายกรัฐมนตรีทราบ นะส่วนใหญ่ก็จะถ้า เป็นหน่วยงานตรงแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นประธาน เพราะว่าเป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีนะครับ บางบางบางคณะกรรมการท่านนายกก็เป็นเองเนาะ เพราะนั้นสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการกพรก็ขึ้นตรงต่อนายกนะครับไม่ต้องไปผ่านสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีอีกแล้วนะรายงานเหล่านี้ก็ขึ้นตรงกับนายกเลยนายกสามารถสั่งการได้เลยนะครับ อันที่สองอันนี้อันแรกก็คือเรื่องของคนเนี่ยอันนี้คือเรื่องของคนนะ คน ต่อไปเป็นเรื่องของเงิน เป็นเรื่องของเงินนะครับ ก็ ส่วนงานนโยบายและแผนตรงนี้ ในระเบียบใช้คำว่าอาจนะ อาจจะมี ก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยสำคัญมากนะครับปัจจุบันก็คืออะไรครับก็คือสำนักงบประมาณนั่นเอง อ่าเขาคือสำนักงบประมาณนะครับใครใหญ่สุดนี่ใครดูนะครับ ก็คือเป็นผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการ สำนัก งบประมาณ เดี๋ยว totur จะบอกวิธีการดูว่าอันไหนมันเป็นเลขาธิการอันไหนเป็นผู้อำนวยการอันไหนเป็นอธิบดีนะแต่ตอนนี้ให้เรารู้ไปก่อนว่ามีใครอยู่ในที่ไหนบ้างนะครับ งานหลักของสำนักงบประมาณคืออะไร จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเปลี่ยนเป็นสีดำนะ เกี่ยวกับ เรื่องงบประมาณ ใครมีคำถาม ทีมถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะตอบทีเดียวเลยเนาะแต่ตอนนี้สอนไปก่อน อันที่สองจะเป็นโครงการต่างๆ จะต้องผ่านไปที่สำนักงบประมาณอันนี้คือหน้าที่หลักของเขานะครับอันนี้ก็คือหน่วยงานที่ขึ้นตรงต่อนายกนะ ต่อไปนะครับ ก็เป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงต่อนายกเช่นเดียวกัน อันดับแรก เออต่อไปก็เป็นสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นะคำว่ามีสำนักงานตรงนี้ก็จะเป็นผู้อำนวยการสำนักงานอะไรก็ว่าไปเป็นเลขาอะไรก็ว่าไปนะครับ ตรงนี้ totur จะไม่ลงลึกแต่ว่าจะบอกว่ามันทำเกี่ยวกับอะไรนะครับมันมีเยอะมากเลยนะอันนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูนะ อันดับแรกนะครับสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ทำเกี่ยวกับ นโยบาย การพัฒนา ของนายกนะครับ หรือว่าของประเทศ หรือว่าเรียกเราเรียกว่าสภาพัฒน์สภาพัฒน์อันนี้นะครับก็อยู่ในรูปของคณะกรรมการเช่นกันเห็นไหม นี่อยู่ในรูปของคณะกรรมการนะครับต่อไปสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา กฤษฎีกาทำอะไรครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเกี่ยวกับ กฎหมาย เกี่ยวกับกฎหมายเป็นมือกฎหมายของนายกนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับ อันที่สาม ก็เป็นสำนักงานข้าราชการพลเรือน อันนี้เกี่ยวกับอะไรครับก็เกี่ยวกับกำลังคนเช่นกัน เกี่ยวกับกำลังคน เรียกว่าเป็นข้าราชการ อ่าเป็นข้าราชการนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็น สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติแล้วก็สำนักงานข่าวกรองแห่งชาติอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง เป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงต่อนายกนะครับอันนี้ก็คือโครงสร้างของสำนัก นายกรัฐมนตรี แบ่งเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไป ตรงนี้โอเคนะ มีคำถามนะถามว่าผู้ช่วยเลขาเป็นข้าราชการการเมืองหรือบริหารคะ ลูกศิษย์จะเห็นว่า totur ใช้สีต่างกัน นะครับใช้สีต่างกัน ที่ totur ใช้สีต่างกันเวลาเขียนเนี่ยมันมีความหมายนะครับถ้าเป็นสีแดงเนี่ยจะเป็นข้าราชการการเมือง เขียนหมายเหตุตรงนี้ไว้ให้นะครับ ถ้าเป็นสีแดงแบบนี้ก็คือ ข้าราชการ การเมือง แต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ อันนี้เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ นะครับจำง่ายๆถ้าเป็นข้าราชการการเมืองเนี่ยเขาจะอยู่ตามวาระ หมดวาระเมื่อไหร่ก็ออกนะครับตามนายกเลยนะ แต่ถ้าเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญอันนี้ก็คืออยู่จนเกษียณ นะครับอยู่จนเกษียณ เพราะนั้นเห็นไหม totur จะใส่ สีไว้ให้ต่างกันดังนั้นนะครับถามว่าผู้ช่วยเลขา ผู้ช่วยเลขาเลขาอะไรครับ ผู้ช่วยเลขาธิการ นายกใช่ไหม เป็นข้าราชการ อะไรครับ การเมืองหรือบริหารเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญครับ เพราะฉะนั้นในชุดของ ที่อยู่ในสำนักนายกรัฐมนตรี ผู้ที่เป็นข้าราชการการเมืองมีอยู่สองตำแหน่งเท่านั้น ก็คือตำแหน่งเลขาธิการนายกกับตำแหน่งรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองเท่านั้นที่เป็นข้าราชการการเมือง นอกนั้นเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญหมด นะครับโอเคนะ